การที่เราเองคิดว่าถูกบางทีมันก็อาจจะไม่ถูกทางบางครั้งเราคิดว่านี่ใช่เลยนี่แหละเป็นแผนการพระเจ้าพระเจ้ากลับบอกไม่ใช่ ในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าเรารู้ว่าในการติดตามพระองค์นั้นเราเหมือนอยู่ในประตูที่แคบและทางก็แคบมากแต่ขณะเดียวกันโลกนี้ทุกอย่างมันดูสดใสแต่ท่านเองไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปอย่างราบรื่นคือคนที่จะไปถึงความสำเร็จเราสามารถวิ่งไปในทางที่ใกล้กว่าเราสามารถไปในทางที่เราคิดว่าดีแต่พระเจ้าบอกอ้อมลูกอ้อมเราก็ต้องอ้อมเมื่อพระเจ้าบอกให้ตรงเราก็ตรงเราไม่สามารถไปตามตรรกะของเราเองเพราะตรรกะของมนุษย์หรือของตัวของเรามักจะมีความผิดพลาดและมักจะมีมุมมองที่ไปตามอารมณ์และความรู้สึกตามความต้องการของเราทางของคนโง่นั้นถูกต้องในสายตาของเขาเอง คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองถูกต้องพระเจ้าไม่สนใจว่าใครจบอะไรมาไม่สนใจว่าคุณพูดได้กี่ภาษาหรือค้นคว้าพระคัมภีร์เก่งขนาดไหน แต่พระเจ้าสนใจอย่างเดียวคือ เราเดินบนทางของตัวเองหรือทางของพระเจ้า ปราชญ์ย่อมฟังคำแนะนำคนเรายอมฟังคำแนะนำเมื่อรู้ว่าตัวเองจำกัดตัวเรายอมฟังคำแนะนำเพราะเราเป็นคนถ่อมใจ พระเจ้าให้เรามีสองหูแต่มีปากเดียวหมายถึงอะไรครับให้เราฟังมากขึ้นและพูดให้น้อยลง คนที่ฟังคนอื่นมากขึ้นคือคนฉลาดยิ่งคนที่ฟังพระเจ้าคือคนที่ยิ่งฉลาดมากการรับรู้ในทางของพระเจ้าการที่พยายามรู้จักพระทัยของพระเจ้าคือคนฉลาดพระเจ้าโปรดปรานเราไม่ใช่เพราะเราดีแต่เพราะเราเชื่อฟังในทางของพระเจ้าเรากำลังอยู่ในโลกที่พูดเยอะมากดังนั้นเองเมื่อโลกพูดเยอะมากเราต้องฉลาดที่จะฟังว่าเราควรจะเดินไปในทางไหนเวลาที่เราไม่เข้าใจทำไมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นให้เรารู้อย่างเดียวก็คือพระเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เสมอ และพระองค์ไม่เคยผิดพลาดถามว่ามีใครอยากเจ็บป่วยไหมครับไม่มีใครอยากเจ็บป่วยแต่พระเจ้าให้กับเราพระองค์ไม่ผิดพลาดและเมื่อเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยนะครับว่าพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดเราก็จะเดินไปข้างหน้าด้วยความยินดีเสมอเพราะเราเชื่อว่าถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นสิ่งดีต้องตามมา